Samsung Galaxy Tab S10 Lite แท็บเล็ตสเปคครบจบโดยที่คุณไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม เพราะมีแถม S Pen มาให้ Bluetooth Keyboard Cover ก็ฟรี ไม่ว่าจะเป็นสายจดโน้ต สายทำงานเอกสารวาดรูป หรือเอาไปตัดต่อก็ใช้ได้สบายๆ แล้วรุ่นนี้ก็อัปเกรดแบตเตอรี่มาให้เป็น 8,000 มิลลิแอมป์มี Galaxy AI ที่ทำให้ชีวิตเราง่ายมากขึ้น และรองรับการอัปเกรด OS ยาวไปถึง 7 เวอร์ชันทั้งหมดนี้ที่เฟซพูดมาจบได้ในงบหมื่นกลางๆ จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนกดไลค์กดติดตามไปดูพร้อมกันกับ Fresh ค่ะ Welcome ทุกคนสู่ช่อง FreshZ ค่ะ ในวันนี้เฟซจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งาน Samsung Galaxy Tab S10 Lite มาประมาณ 1 อาทิตย์เป็นยังไงบ้างเนาะว่าน้องเล็กแห่งตระกูล Tab S เนี่ย ที่เขาเหมาะกับนักศึกษานักเรียน เอาไปใช้งานจริงจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเลือกซื้อกันอยู่เดี๋ยวเรามาเริ่มในการดีไซน์ก่อนเลยที่อยู่กับ Fresh ในวันนี้จะเป็นน้องสีเทา แล้วก็ที่วางจำหน่ายอีกสีหนึ่งจะเป็นสีแดงปะการังหรือว่า Coral Red สีนั้นจะเหมาะคนที่ชอบความจี๊ดจ๊าดขึ้นมาหน่อย เรื่องของการดีไซน์อันนี้เฟซไม่ได้ติดอะไรเลยนะคะ ออกไปทางชอบด้วยซ้ำเพราะว่าดูเรียบๆมินิมอลแล้วด้วยความที่ Samsung Galaxy Tab S10 Lite เขามีแถมปากกา S Pen มาให้เฟซชอบมากเลยที่มันสามารถจะแปะได้ทั้งฝั่งนี้ หรือเราจะมาแปะที่ฝั่งนี้ น้องก็ติดอยู่ หรือจะบริเวณด้านหลังแบบนี้ โอ้ยน้องติดแน่นมากนี่เฟซลองเขย่าให้ดูนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบมาก แต่หากใครแปะแบบนี้แล้วก็ไปใส่ในกระเป๋าปากกามันไปโดนของเยอะอาจจะหลุดออกได้เนาะแต่โดยภาพรวมการดีไซน์เป็นอะไรที่ชอบมากๆนะคะสำหรับสเปคของหน้าจอถ้าไปเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง S6 Lite ก็จะมีการปรับหน้าจอให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ลื่นขึ้น แล้วก็สว่างขึ้นตอนออกไปใช้งานนอกสถานที่ จากที่ลองใช้งานมาในห้องทั่วๆไปรู้สึกโอเค ปรับความสว่างใช้อ่านเอกสารทำงานได้ตามปกติ แต่หากออกไปข้างนอกที่แดดจะจัดอาจจะต้องเปิดความสว่างสูงสุดเพื่อจะให้มองเห็นชัดขึ้น แล้วก็จะมีเรื่องของเงาสะท้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางมุม ตรงนี้ถ้าติดฟิล์มหน้าจอน่าจะช่วยให้การใช้งานนั้นดีมากขึ้น โดยเครื่องที่เฟซใช้งานอยู่เนี่ยจะเป็นเครื่องเดิมๆแกะออกมาจากกล่องยังไงก็ใช้แบบนั้นนะคะ แต่เอาจริงมันก็มีมุมที่ดีอยู่นะ feeling ตอนขีดเขียนเฟซว่าเหมาะมาก แล้วก็เชียร์ให้ใช้คู่กับ S Pen ที่เขาแถมมาให้ เขียนได้ลื่น เขียนง่ายไม่สะดุด แล้วด้วยความที่รุ่นนี้เนี่ยเขาชูโรงเรื่องของการจดนะคะ แล้วก็การใช้งานแบบ casual refresh rate 90 Hz ที่ให้มาประมาณนี้ก็สามารถใช้เลื่อนได้อย่าง smooth ใช้เล่นเกมก็ยังได้ดูหนังเต็มตา อีกทั้งตอนจับถือก็ไม่ได้ใหญ่มากเกินไป ยังพกพาง่าย โดยน้ำหนักของตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 524 กรัม ก็ถือว่าเบานะ เฟซลองให้ทีมงานไปจับใช้เล่นมาก็ไม่ได้มีปัญหาว่ามันหนักมากเกินไป สามารถจะพกออกไปใช้งานข้างนอกได้อย่างชิล แล้วเรื่องของตัวกล้องหน้าค่ะ เขาจะวางมาอยู่ที่บริเวณด้านข้าง การที่วางกล้องหน้ามาแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถเอาไว้ใช้ประชุมแบบแนวนอน แล้วภาพของเราจะอยู่ใน center ที่เหมาะสมมากขึ้นนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ work from home หรือว่าจะ meeting ไปด้วย การวางแท็บเล็ตแบบแนวนอนทำให้ center ภาพออกมาดูดีกว่าค่ะ ไฮไลท์ที่น่าสนใจของ Samsung Galaxy Tab S Lite ก็คือการเป็นแท็บเล็ตที่มาพร้อมปากกา S Pen ชูส่วนนี้มาเป็นจุดหลักเลยก็ว่าได้ โดย S Pen เนี่ยเอาแบบ first impression แรกที่เฟซใช้งานนะ มันดีขนาดนี้เลยเหรอ สามารถจะใช้ได้ทันทีไม่ต้องชาร์จแบตอีกต่างหาก แล้วก็ออกแบบมาให้ S Pen ทำงานร่วมกับเครื่องได้ดีอีกด้วย เขียนออกมาให้ feeling ใกล้เคียงกับปากกาจริง รองรับแรงกดได้หลายระดับ ไล่หนาบางได้ ความหน่วงก็น้อย หากใช้งานควบคู่กับแอปปุ่มกดที่ปากกาก็สามารถใช้เป็นคีย์ลัดต่างๆ ได้อีก แล้วเฟซเองก็มีแบ่งไปให้ทีมงานได้ลองใช้ด้วย จะได้ความคิดเห็นหลากหลายว่าถือจับ S Pen ตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง พอมือเฟซมีขนาดที่เล็ก เราจับ S Pen ก็เหมือนจะใช้จับดินสอทั่วๆไปเลย แต่สำหรับคนที่มือใหญ่อาจจะรู้สึกเล็กไปนิดนึง หรือเผลอกดไปโดนปุ่มได้ง่าย แต่พอถ้าจับเราเข้ามือเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ สามารถจะใช้วาดรูปจดเขียนนู่นนี่นั่นได้ตามปกติ แล้วก็ในการ test ใช้งานนะคะเฟซไม่ได้เอาไปแค่จดอย่างเดียวเนาะ บางคนอาจจะมองแท็บเล็ตตัวนี้ไปใช้วาดรูปประกอบ วาดรูปเป็นงานอดิเรกก็สามารถทำได้ เพราะว่าตัวปากกา S Pen รองรับแรงกดได้หลายระดับทำให้จินตนาการที่เราต้องการวาดออกมาได้ไร้ขีดจำกัด โดยลายเส้นที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเฟซวาดไม่สวยหรือยังไง แต่ก็เอามาเป็น guideline สำหรับคนที่มองเรื่องของการวาดรูปไว้อยู่ อีกหนึ่งอย่างที่เฟซลองใช้งานแล้วรู้สึกว่าเข้ามือมากๆ ก็น่าจะเป็นการจดโน้ตต่างๆนี่แหละ หลักๆที่เฟซใช้จดอยู่จะมีอยู่ 2 แอปนะคะ ก็คือ Samsung Note แล้วก็ Good Note เอาจริงคือใช้ดีทั้งคู่ แต่เฟซรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะไปจ่ายเงินเพิ่ม Subscribe อะไรเพิ่ม ใช้ Samsung Note ก็เหลือเฟือมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแอปที่สามารถใช้ฟรีได้ตลอดไปเลย ไม่ต้องมาจ่ายตังค์อะไรอีกแล้ว แล้วก็มีฟีเจอร์เจ๋งๆอีกเพียบ อย่างฟีเจอร์แรกรองรับการจดโน้ตด้วยการเขียนด้วยลายมือเผื่อบางคนลายมือไม่สวยหรืออยากจดไวๆ แล้วอยากจะเอาเทคข้อความนี้ไปใช้งานต่อ สามารถจะให้แปลงลายมือของเรากลายออกมาเป็นเทคแบบนี้ ฟีเจอร์ถัดมาอันนี้เฟซใช้บ่อยมากตอนจดสรุป นั่นก็คือตัว Handwriting Assist ช่วยจัดระเบียบลายมือของเราให้เขียนตรงบรรทัดมากขึ้น บางทีเราเขียนเพลินไงก็เหินขึ้นไปข้างบนบ้าง เหินลงมาข้างล่างบ้าง ตรงนี้เราแค่เลือกส่วนที่ต้องการจะใช้ Handwriting Assist แค่นี้เขาก็จะปรับมาให้อยู่บรรทัดแนวเดียวกันแล้ว จากโน้ตของเราที่ดูไม่เป็นระเบียบก็ดูเป็นระเบียบมากขึ้นแบบเห็นได้ชัด หรือสายแก้ปัญหาตัวเลขไวๆเฟซก็แนะนำให้ลองฟีเจอร์ Solve Math แก้โจทย์เลขได้ง่ายๆในเสี้ยววินาที ไม่ต้องย้ายไปมาหลายแอป แค่ใช้ Galaxy AI เนี่ยแหละครบจบมาก อันนี้เป็นเพียงฟีเจอร์เบื้องต้นที่เฟซลองใช้งานจริงแล้วชอบ แล้วก็ใช้งานอยู่บ่อยๆนะคะ ยังมีฟีเจอร์อื่นอีกเยอะมากๆเลย มาดูที่ฝั่งของการเล่นเกมกันบ้างเฟซหยิบไป test มาบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้มีการอัปเกรดชิปเซ็ตใหม่เป็น Exynos 380 ช่วยให้ประมวลผลกราฟิกต่างๆได้ดีขึ้น 31% เมื่อเทียบกับ Samsung Galaxy Tab S6 Lite ก่อนหน้านี้ โดยเกมที่เฟซ test ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่เน้นเล่นชิลๆอย่างเช่น Hay Day GTA Roblox ROV ก็น่าจะเป็นเกมที่นิยมเล่นตอนอยู่ในคาบเรียนเล่นง่ายๆชิลๆถ้าโหดหน่อยสำหรับเฟซน่าจะมี ROV แหละที่จะมีเอฟเฟกต์เยอะๆตอน fight กันแต่ก็ยังสามารถประมวลผลได้ทันอยู่ค่ะนอกเหนือจากนี้ในด้านการใช้งานก็มีลองไป test multi window สามารถเปิดได้สูงสุด3หน้าจอพร้อมกันส่วนใหญ่ที่ใช้งานก็จะเน้นแบบจดโน้ตไปด้วยหาข้อมูลใน Google แล้วก็เปิด YouTube ฟังเพลงดูหนังดูการ์ตูนอะไรต่างๆแล้วในการเปิดครบ3หน้าจอเรายังสามารถกดสลับเวียนหน้าแบบนี้ได้ง่ายๆอีกด้วยเอาจริงเฟซ test มาแล้วนะถ้าแท็บเล็ตมีการจัดการแรมไม่เทพพอการเปิดหลายๆหน้าพร้อมกันอาจจะเกิดอาการกระตุกหรือว่าโหลดไม่ทันได้แต่อันนี้ใช้มาสักพักใหญ่ๆไม่เจอปัญหานี้เลยค่ะด้วยความที่แรมให้มา6 กิกก็ยังสามารถเลื่อน PDF ได้ไวสลับหน้าค้นข้อมูลก็สามารถจัดการพลังงานได้ดีและหากต้องการจะใช้งานแบบ Advanced มากขึ้นเฟซแนะนำว่าให้ลองเปิดตัว Samsung DeX Mode จะทำให้ตอนใช้งานหน้าตา UI ให้ feeling เหมือนกับใช้งาน PC เลยจากแท็บเล็ตเนี่ยกลายมาเป็นแล็ปท็อป PC เอาไว้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วแต่อาจจะต้องใช้ hub มาต่ออุปกรณ์เพิ่มอย่างเช่นต่อจอคีย์บอร์ดเมาส์ก็สามารถใช้งานได้แล้วแล้วดูดิเหมือนใช้งานคอมพิวเตอร์ทั่วไปเลยแล้วก็ใช้งานได้สะดวกขึ้นด้วยสามารถจะเปิดใช้งานได้หลายหน้าจอที่เฟซ test มาเปิดได้สูงสุด15หน้าจะเหมาะกับคนที่เอาไว้ทำวิจัยทำ thesis หาข้อมูลทำคอนเทนต์หรือว่างานเอกสารเยอะๆโหมดนี้จะช่วยชีวิตได้เยอะมากๆก็หากใครซื้อแท็บเล็ตของ Samsung ไปสามารถไปลองเปิดใช้งานตามนี้กันได้เลยค่ะ และสุดท้ายเรื่องของแบตเตอรี่ อันนี้อัปเกรดมาเป็น 8,000 มิลลิแอมป์แล้ว ก็คือเพิ่มมากขึ้นจากตัว S6 Lite รองรับการชาร์จไวด้วยเหมือนกันเป็น 25 วัตต์ แล้วบอกตรงนี้เลยว่าเฟซใช้งาน 1 วันเต็มๆ ดู YouTube Netflix จดโน้ต คือแบตเหลือมากๆ แบตไม่ไหลเลยค่ะ ถ้าเกิดใครเอาไปแค่เรียนเฉยๆนะ เปิด Samsung Note เรียนเวลา 6-8 ชั่วโมง เล่นเกมระหว่างคาบก็ยังเหลือ แต่ถ้าเกิดเจออากาศร้อนๆ ต้องออกไปอ่านหนังสือข้างนอก หรือว่าพื้นที่ที่มีแสงแดดเยอะๆ แบตอาจจะไหลได้เพราะเราต้องเปิดแสงหน้าจอให้สว่างสู้กัน แต่โดยรวมที่เฟซใช้มาก็ประทับใจแบตเตอรี่มากๆค่ะมาพูดคุยเรื่องของราคากันบ้างเนาะในช่วงท้ายคลิปแบบนี้ เอาแบบตัวเริ่มต้นกับ Samsung Galaxy Tab S10 Lite WiFi จะได้เป็นแรม6 GB ROM 128 GB ในราคา 11,990 บาท หรือถ้าเพื่อนอยากใส่ซิมด้วยก็แนะนำเป็นตัว Samsung Galaxy Tab S10 Lite 5G ราคา 15,990 บาท พูดไปในคลิปตลอดเลยเนาะว่าราคานี้ที่เพื่อนซื้อไปไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้ว มีปากกาให้แล้ว แอปอะไรต่างๆที่ติดมาให้จากทาง Samsung ก็ครบถ้วน เอาจริงตัวนี้แนะนำกับคนที่เอาไปใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงดู YouTube Netflix แล้วก็สายจดทำสรุปโหลด PDF อาจารย์มาใช้เรียน หรือจะใช้วาดรูป อันนี้ก็ไม่ติดเหมือนกันนะ สายทำงานจริงจังก็เหลือๆเฟซมี test ให้ดูแล้วว่าเปลี่ยนจากแท็บเล็ตแบบนี้มาเป็น PC ก็สามารถใช้งานได้ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ Samsung Galaxy Tab S10 Lite ที่ Fresh ได้ไปลองใช้งานมานะคะ ก็มีทั้งจุดที่ชอบมากๆ จุดที่ประทับใจหลาย ๆ อย่างเลย ก็หากใครรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานของตัวเอง Fresh ก็แนะนำว่ารีบไปซื้อ Samsung Galaxy Tab S10 Lite ทั้งรุ่น WiFi รุ่น 5G ระหว่างวันที่ 4 กันยาจนถึง 30 พฤศจิกายนนี้ ผ่านช่องทาง samsung.com Samsung Experience Store หรือว่าร้านค้าที่ร่วมรายการจะได้รับไปเลย Bluetooth Keyboard Cover ฟรีมูลค่า 1,990 บาท เป็นอะไรที่คุ้มมาก คือเดิมๆอ่ะเพื่อนๆจะได้ S Pen อยู่แล้ว แต่พอเรามีคีย์บอร์ดเป็น cover ป้องกันได้ด้วย โอ้โห อันนี้คุ้มจัดๆเลยค่ะ เอาไปต่อใช้งานนี่สบายๆ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ไม่ต้องไปหาแบรนด์ third party อื่นๆ ถือว่าจบเลยสำหรับแท็บเล็ตในงบหมื่นต้นๆ ถึงหมื่นกลางๆ ก็หากใครสนใจเฟซแปะรายละเอียดต่างๆ ไว้ให้ใต้คลิปแล้วเรียบร้อย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้กันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอฝากช่อง FreshZ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นน้องใหม่ในการรีวิวแท็บเล็ตมือถือในอนาคตเราจะมีอะไรใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ดูแน่นอน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย